มาแล้วครับผมคู่ตัดเชือกคู่แรกครับ เป็นทางด้านทีม Never Die หรือชื่อย่อ ND ต้องเจอกับ Heavy X Titanic ครับ หรือ Heavy นั่นเองแล้วครับ ปาดมาแล้วครับจังหวะนี้ แล้วโฟเรนอยู่ใส่ครับโฟเรนอยู่ด้านในนุนเนียกันอยู่ครับจังหวะนี้น็อกดาวน์ไปแล้วครับสำหรับ เชเชิญเชิญเชิญนี่ฮะ เอ้า เหลือคนเดียวแล้วต้องกางโคโน่ครับเพื่อเล่นต่อตรงนี้ครับโดนส่วนกลับไปเหมือนกัน แล้วเหลือตัวคนเดียวแล้วเขาชุบกลับมาได้ถึงสามตัวแล้วก็ต้อง
Triple kill.
ตายไปฮะ triple kill ของบังกี้ครับ เดี๋ยว I say for myself, forget to the โอเคครับ ทางด้านอ่า ฮะ ยัง ไม่รู้ เดี๋ยวไปจะดิตัวไตเถอะ ทางด้าน ND เจคอบ พูซี่ ปิงฟ้าเหรอ มิดไนท์ครับ ทางด้านไททานิก หรือแฮปปี้ไททานิกนั่นเองครับโฟเรนบังกี้เฉินนี่นาเดียครับ
First blood.
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า
Double kill.
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอ้ย ยี่สิบห้ายี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบ แปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่ห้าเหรอ
Double kill.
เอ้า สามศูนย์มาโอ้โห แฮฟวี่ ตึงจัดครับ คือผมให้โหวตเลยนะว่าทีมไหนตึงแชมป์อะมาดู ตรงโหวตในกลุ่ม กลุ่มเป็นกลุ่มแชทอะนะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ทีมไหนตึงแชมป์ฮะ ND มีคนโหวตแค่สองคะแนน โซลอต มีคนโหวต สองคะแนน Heavy คนโหวตสามคะแนน แล้ว ไลเซนทัช ยู เอส เอ เก้าคะแนนครับ โอ้โห มาดูกันว่า จะเจอกันไหมครับ น่าจะเจอในรอบชิง หรือเปล่า โอ้โห เอาเรื่องนะจ๊ะ จาคอบ เอ้ย เจคอบดิ แล้วจาคอบมันอยู่ทีมไหนวะ ยู เอ็น ดี ใช่ไหม โอเค มันชื่อคล้ายกันนะ จาคอบกับเจคอบ ไม่ได้ ไม่ได้นะบัตรโอเค
First blood.
เออ ตกใจหมด มาผมมิดไนท์เล่นยากแล้วครับ ตัวเองอยู่หลังสุดเลย แล้ว แล้วยังไง เจคอบบอก โอ้ เพื่อนให้กูเล่นยากอีกแล้ว ง้างระเบิดเลยครับ แล้วก็เราจะปามิดไนท์ออกมาเป็นตัวล่อให้กับเพื่อน และเจคอบปาระเบิดไปเหมือนจะน็อกดาวน์ได้หนึ่งครับ แล้วเข้าไปชาร์จตัวด้านหน้าเป็นทางด้านมิดไนท์ มิดไนท์ปาดอยู่ แต่ลูกซองสองกระบอกจังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วเหลือทางด้านเจคอบคนสุดท้าย แล้วเล่นปืนนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันตัวด้านหน้า แล้วปาดมาจังหวะนี้ตัวสุดท้ายเป็นใครเป็นเชนนี่หรือเปล่า แล้วปาดมาแล้วเรียบร้อยเชนนี่ไอ้บังกี้เก็บไปฮะ
Double kill.
เชนนี่บังกี้วะเมื่อกี้ ลืมหมดแล้ว ชิงอัน เฮ้ยมึงเล่นต้นเกมเลยเหรอเฮ้ยเกิน
First blood.
มาแล้วครับ ทางด้านฝั่งเฮ้ยเหนื่อยว่ะ ฝั่ง ND เริ่มเล่นรุกเลยครับจังหวะนี้ แบบไม่กล้าไม่กล้าเสียแล้วคือเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวกล้าได้กล้าเสียเอาง่ายๆแล้วไททานิกครับโอ้เหลือตัวเดียวครับเอฟวีครับเหลือตัวเดียวแล้วครับ
Double kill.
คืนนี้รู้เลยครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ของ สี่ วี สี่ ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สี่ครับ มาดูเอ้ยเอ้าโทรศัพท์กูอยู่นี่นี่หว่า เรามาดูกันว่าแชมป์ของแต่ละซีซั่นผมจะเรียงให้ดูเลยนะเฮ้ยแล้วมึงจะหลุดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงหลุดปะเนี่ยมิดไนท์ไม่ได้หลุดครับไหนวะทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่หนึ่ง สี่ วี สี่ ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่หนึ่งครับเป็นทางด้าน ซี ไอ เอ ครับที่หนึ่งอันดับสองเป็น Level Up สี่ วี สี่ ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สองครับอันดับหนึ่งเป็น เอฟ เอ็น อันดับที่สองเป็น อาร์ โอ จี สี่ วี สี่ ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สามอ้าวกูลืมเลยไงอ้าวลืมเลยไงนั่นใช่ไหมเออ เอ็น เค บี เออลืมเขียนที่สองก็เป็น อาร์ โอ จี ครับเอ๊ะไม่ใช่เอ้ยใช่ปะวะลืมแล้วเฮ้ยเป็นเอ้ยงงเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีซั่นที่สาม เอ็น เค บี แชมป์แต่ที่สองนี่แหละใครเพราะว่าผมจะจดในตารางแค่อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำรูปไปอยู่อ๋อ พี เค พี เออเอา G ทีมตัวเองเฉยเลยไหนวะตารางอะตารางแชมป์อะนี่ไง เอ็น เค บี ที่หนึ่ง พี เค พี ที่สองโอเคลืมเขียนไง
Double kill.
โอ้เยอะ สองต่อหนึ่งครับ เฮ้ย อย่าบอกนะเก็บหมดต้องจ่อครับ เพราะว่าวงมาแล้วครับ
Triple kill.
โอ้แล้วเสียเวลาอย่างนี้ครับ เสียเวลาอย่างนี้ครับ แล้วออกมาครับ โอ้ แล้วก็
Double kill.
โอ้โห พลาดเฉยครับนาเดียครับ เก็บไปห้าต่อหนึ่งแล้วว่ะ โดนนำห้าหนึ่ง เดี๋ยวผมจะย้ายทีมแล้วนะ ต่อไปนี้จะไม่มี อาร์ จี แล้ว เพราะว่าคนในทีมคือแม่งเล่นเออชิบเปงเลย ผมจะย้ายทีมแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะอยู่ทีมไหน เอ้ย หลุดปะเนี่ย อ๋อ คือแบบ คือแบบ เออให้ เออ รู้ว่าหลุดอะ แต่ฝั่งนี้ก็หลุดเหมือนกันนะ โอเค ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดครับ
First blood.
ทำได้ถูกต้องมาครับ นาเดียครับ อยู่ทางด้านบนฮะ และตัวด้าน เฮ้ย เฮ้ย โฟเรน โฟเรนเป็นแค่ตัวล่อเท่านั้นฮะ นาเดียครับรอครับ มึงแค่รออย่างเดียวครับ แล้วมาอย่างงี้กูบอกแล้วแค่นั้นแหละ
Double kill.
โดนไปเลยครับสำหรับ พิง พิงฟ้า พิงฟ้า เออ พิงฟ้า เออ มันต้องอย่างนั้นใช่ไหม เหลือบูซี่กับสุดท้ายครับ โอเค โห แล้วหกหนึ่งทันทีครับ ปิดเกมได้ไหมครับ จะปิดเกมได้ไหม โอ้ เล่นนิ่งว่ะ
First blood.
แต่ปรับได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลวงอะไปดิ ผูซี่ ผูซี่แม่งโง่เฮ้ยไม่ใช่ผูซี่ปิงฟ้าไม่เอาเรื่องจัดครับ
Double kill.
หัวแตกครับลากแบบเหลือๆฮะ โอ้ยเยอะอยู่นะ ชื่อเล่นนะ
First blood.
For together คือต่างฝ่ายเนี่ย คือโฟเรนแม่งตัวหลุดไง มันก็เลยโดนตัดไปก่อน มิดไนท์ก็เหมือนกัน แต่แฮฟวี่คือสุดยอดนะฮะ รู้ว่าคู่แข่งหลุดตัวหนึ่งก็หลุดตามไปด้วยครับ ถือว่า ดีเลยครับผม
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย และจบเลยครับ แฮฟวี่เข้าชิงครับ